เป็นทั้งหนังที่เรียกว่า มีทั้งความน่ากลัวลึกลับซับซ้อนตามสืบแล้วก็มีทั้งความฮามีความตลกอยู่ในตัวครบทุกรสเลยครับ
อืมเรื่องนี้นี่คนพุ่งเป้าไปที่บอสเลย
ครับ ใช่ครับ
พี่ก้องบอกว่าอย่าคาดเดา
อย่าคาดเดาครับอย่าพุ่งว่าผมเป็นฆาตกร
อ่า
ที่อยู่ข้างๆผมนี่มีสิทธิ์เป็นฆาตกรได้ทุกคนครับ
เออสวยสังหารทั้งคู่
สวยสังหารทั้งคู่ครับ
เออ
ระวังให้ดีๆนะฮะระวังให้ดีๆครับ
อ่ะยัง
อย่างที่พี่ก้องบอกค่ะ อย่าเพิ่งแบบตัดใจว่าใครคนหนึ่งเป็นฆาตกร เพราะว่าจริงๆเราทุกคนเนี่ยมีความแปลกในตัวบอกเลยต้องรอลุ้นกันในหนังค่ะ อยากให้ทุกคนไปดูมากๆค่ะ
อืม
อุ้ย จริงๆไม่ได้เลย spoil ไม่ได้เลย
อย่าแก้ตัวอย่าแก้ตัว
spoil ไม่ได้เลยค่ะเรื่องนี้สวยสวยอาจจะไม่สังหารก็ได้ค่ะ
อืม
เออ
จริงๆด็อกเตอร์อังก็น่าสงสัยนะคะ
อาจจะเลือดสาด
อืม
เขาอาจจะเป็นนักสืบแต่เขาอาจจะ ปลอมตัวมาก็ได้เราก็ไม่มีทางรู้ได้เหมือนกัน
อืม
เออเออ
หน้ามีพิรุธเชียวค่ะ คุณโอ๊ต
พวกคุณมาผิดทางแล้วครับ คุณมาผิดทางแล้วผมว่าคุณมาผิดทาง
ยังไงดีคะ
ไม่อยาก spoil ครับต้องไปดูเองว่า
เออ
ภาพยนตร์เนี้ยจะหลอกคุณไปทางไหนบ้าง จะหลอกคุณให้เชื่อปักใจเชื่อว่าใครเป็นฆาตกรบ้างฉะนั้นเนี่ย
เออ เออ
ต้องไปดูกันว่าแล้วก็ดูความสามารถในการสืบสวนของผมเพราะว่าผมนี่คือ มาจากนิวยอร์กจริง ๆ นะครับคือ
เหรอคะ
ไปทำอะไรที่นิวยอร์กครับ
ใช่ คุณผมเฮ้ยอย่าส่งอะไรเร็วๆอย่างนี้ดิครับคือได้รับฉายาดรอังนี่มันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอยู่แล้ว
เออ
ครับผมมาด้วยความสามารถ
อังนี่ย่อมาจากอะไรครับพี่โอ๊ต
เอามืออังอังครับ คือไม่โดน อังเอาไว้ อังไม่แตะ
อาอังอังนึกว่าอังอังอัง
ครับผม ครับผม
อ่าโอเค
อ๋อเหมือนโดเรมอนเงี้ยครับกำหมัดแล้วก็เป็นโดเรมอนอ๋อครับผม
เออ อ่ะ พี่เผือกล่ะคะ
ครับ
เรื่องนี้
หัวเสียงไม่เข้าไมค์ครับ
เออเสียงดังนิดนึง
อ๋อ
ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงคะเราจะมาตลกหรือว่าจะมาแบบจริงจัง
เรื่องนี้ตลกครับยังมีความตลกแล้วก็เล่นเป็นปั่นแต่ว่าในเรื่องจะโดนพวกสาวๆเขาปั่นเขาซะมากกว่าครับ
เออ
ปั่นอะไร
เพราะเขาว่าจะเชื่อว่าบอสเป็นฆาตกรแต่เราจะไม่ค่อยเชื่อ
เออ เออ
ไอถามว่าปั่นอะไรครับ
ปั่นผลไม้ครับครับครับไม่โดนปั่น
อ้าว
ปั่นหัวปั่น
สมอง
อ๋
หัว
โดนปั่นป่วนอะไรเงี้ย
อ
เออ
ครับเราก็จะคอยเบรกพวกสาวๆเขาว่าตั้งใจทำงานเถอะ
เออ
อย่าเสียเวลาสืบบอสเลยคนอย่างบอสดูพี่ก้องไม่น่าฆ่าใครได้ครับ
เออตัวเรานี่เรียกว่าเรื่องนี้เราโฮทั้งเรื่องเลย
<laughs> อย่าไปคิดอย่าไปพูดอย่างนั้นครับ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 ไม่ได้โฮอะไรทั้งนั้นนะครับครับออกจะเป็น
เหรอ โอเค
asshole ซะมากกว่า
อ๋อ
เออ
ครับผม
เออเอออ่ะ
ครับผม
ก็
กดดันค่ะกดดันด้วยตัวมุกเนี่ยกดดันกับทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆทุกๆคนเขามีความสามารถแล้วก็แบบอยู่ในวงการกันมานานเราก็แบบวันหนึ่งเราได้ร่วมงานกับพี่ๆเราก็ดีใจแล้วก็เต็มที่มากๆ
อืมน้องไอซ์ล่ะคะลูก6 ปีนี่ไม่ได้เล่นหนังมา
ใช่ค่ะก็ดีใจค่ะได้กลับมาเล่นหนังอีกรอบนึงนานแล้วเหมือนกันก็ตื่นเต้นค่ะเจอพี่ก้องครั้งแรกแต่ว่าพี่ก้องเป็นคนตลกแล้วจริงๆแล้วเป็นคนตลกแล้วก็อบอุ่นด้วย
อืม
หล่อด้วยค่ะ
เออ
พี่จิตร
ใคร
ไม่ได้ถ่ายทอดอะไรเลยครับ
ตามมีตามเกิด
ประคอง
ไม่
พี่เนาะ
ตัวเองอย่างเดียวประคองตัวเองอย่างเดียว
คือทุกคน เขาเก่งอยู่แล้วครับ
เออ
แต่ละคนนี่ก็มีผลงานทางด้านการแสดงซึ่งผมเองก็เป็นแฟนคลับของแต่ละคน อย่างมุกดาผมก็ดูงานแสดงของเขานี่ก็โอ้โหหลายเรื่องมากเลยนะครับนี่ผมก็ดูรายการของเขาผมอารมณ์ดีมากเลยเวลาได้ดูรายการเขาคุณเผือกนี่ผมก็ติดตามชม
เออ อืม
การแสดงเขามาเยอะ
รายการอะไรคะ
อืม
รายการ The Driver ครับขับรถ
นี่
นี
ใช่ฮะ
่
บอสคือมัน
สุดยอด
เรื่องของรสนิยมเนี่ยเงินทองเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ครับ
ใช่ครับอันนี้ดูแล้วมีความสุข
เออ
แม่
ทุกครั้งที่ได้ดู
ครับ
สนุกมาก
วิสัยทัศน์ของบอสยอดเยี่ยมครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เออ อ่ะแล้วน้องสองคนล่ะคะเรื่องนี้ได้เป็นพนักงานในออฟฟิศด้วย เราสองคน character ในเรื่องจะยังไงดีคะจะมาสร้างความปั่นป่วนอะไรในเรื่องไหมคะ
ชอบอย่างตัวของเราชอบหลิงเขาก็จะเป็นเหมือน ตัวจุดชนวนค่ะในความแบบวุ่นวายทั้งหมดในเรื่องนี้เพราะว่าเขาก็เหมือนทำให้ เขาจุดแบบว่าความแบบส่งเสียงของ ให้แบบว่า
อืม
เรามา สืบเรื่องบอสใช่ใช่ค่ะถ้าไม่มีตัวหลิงเนี่ยเมษาจะแบบไม่ลุกฮือเพราะว่า
อืม
จริงๆเราอ่ะเป็นคนขี้เกียจมากอยู่ออฟฟิศเป็นคนที่แบบไม่ได้อยากทำงานทำไปงั้นแหละแต่ว่าพอมาเจอเรื่องเนี้ยหลิงจุดชนวนปุ๊บตั้งใจเลย ตั้งใจจะสืบหาความจริงให้ได้ว่าแบบ ใครเป็นฆาตกรจริง
ครับผมอย่างตัวละครโจนะครับก็จะเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างจะเป็นเด็กใหม่แล้วก็ใครว่าไงเขาก็ว่าตามนั้นเลยครับค่อนข้างจะเป็นแบบลูกน้อง
อืม หัวอ่อนหัวอ่อน
ใช่หัวอ่อนก็จะคนนี้เขาเป็นตัวจุดชนวนตัวนี้ก็เป็นตัวแบบสุมไฟเข้าไปเพิ่ม
ต่างเยอะค่ะละครจะมีความเร็วกว่าด้วยมุมกล้องอะไรหลายๆอย่างใช้กล้องหลายตัวส่วนหนังใช้กล้องตัวเดียวแล้วเปลี่ยนมุมทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องเล่น อารมณ์ประมาณเดิม continue ทุกอย่างเดิมหลายรอบทำให้เราต้องแบบมีสมาธิแล้วก็โฟกัสค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าก็ชอบค่ะมันก็จะมี mood ภาพที่คนละแนวกับทางละครก็ดีใจค่ะที่วันนี้ได้มีประสบการณ์ในด้านการเล่นหนังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มีความสุขสนุกสนานกับครอบครัวและเพื่อนๆทุกคนนะครับในวันที่ 28 มกรานี้ขอให้ทุกคนเตรียมตัวไปดูหนังเรื่องบอสฉันขยันเชือด ซื้อป๊อปคอร์นเข้าไปทานคุณจะทานอร่อยกับป๊อปคอร์นปกติและรับรองว่าคุณจะสนุกสนานแน่นอนครับ 28 มกราคมเจอกันทุกโรงภาพยนตร์
Yes
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ